จอร์จินโญ่หวังช่วยเพื่อนรักมาซาทาดะ อิชิอิปั้นดาวรุ่งบุรีรัมย์รายนี้ติดทีมชาติไทย โต๊ะเล็กไทยเฮมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเตรียมคัมแบ็กช่วยทีมล่าตั๋วฟุตซอลโลกสมัยที่ 7 ทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊ปคุยบอลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องกันไว้ด้วยครับ ประเดิมคุมทีมนัดแรกด้วยผลงานสุดหรูนะครับสำหรับจอร์จินโญ่กุนซือเลือดแซมบ้าป้ายแดงของทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังเปิดบ้านช้างอารีนาเอาชนะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์2-1 เมื่อวานที่ผ่านมานะครับจากการเหมาคนเดียวของสุภชัยใจเด็ดซึ่งทำให้สุภชัยทำไปแล้ว14 ประตูในฤดูกาลนี้นะครับขึ้นไปรั้งตำแหน่งรองดาวซัลโวไทยลีกตามหลังวิลเลนโมต้ากองหน้าของทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่ทำไป15 ประตูแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับพร้อมกับส่งให้ปราสาทสายฟ้าเก็บ3แต้มพร้อมขยับมี49 คะแนนจากการลงสนาม 22 นัดรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนลีโวไทยลีกต่อไปนะครับหลังเกมจอร์จินโญ่ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเคยเป็นอดีตแบ็คขวาทีมชาติบราซิลชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1994 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับได้ออกมาชื่นชมลูกทีมครับว่าการได้3แต้มถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับแล้วตัวเขาเองก็มีความสุขกับชัยชนะนัดนี้มากเพราะว่าได้ฝึกซ้อมกับนักเตะเพียงแค่5วันครับแถมเกมนี้ก็ยังมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นด้วยซึ่งนักเตะเองก็ทำงานหนักเพื่อทำความเข้าใจกับรูปแบบการเล่นใหม่ๆด้วยนะครับนอกจากนี้ครับจอร์จินโญ่ได้พูดถึงความแตกต่างระหว่างฟุตบอลไทยกับบราซิลนะครับว่ามีความแตกต่างกันพอสมควรครับเพราะว่านักเตะบราซิลเนี่ยค่อนข้างมีประสบการณ์มากกว่านักเตะไทยแล้วก็ฝีเท้ารวมไปถึงร่างกายก็ดีกว่าด้วยนะครับแต่สิ่งที่จอร์จินโญ่เซอร์ไพรส์ก็คือการเล่นของเจ้าเหนือธนกิจโชติเมืองปักครับกองกลางดาวรุ่งวัย17 ปีของประพักษ์ปราสาทสายฟ้าครับจอร์จินโญ่เผยนะครับว่าเจ้าเหนือเล่นได้เหมือนผู้ใหญ่ทุกอย่างนะครับทั้งความเข้าใจเรื่องแท็กติกการเล่นโดยไม่มีบอลหรือว่าการหาพื้นที่ว่างในการสอดเข้าไปทำประตูนะครับซึ่งเชื่อว่าหากมีการปรับแล้วก็เสริมศักยภาพรวมไปถึงเก็บประสบการณ์ได้อีกเชื่อว่าธนกิจจะก้าวไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้นะครับจอร์จินโญ่ได้เปิดเผยอีกนะครับว่าหากนักเตะบราซิลหรือว่าชาติอื่นๆเข้ามาเล่นในไทยลีกมากขึ้นนะครับก็จะช่วยพัฒนานักเตะไทยให้มีศักยภาพสูงขึ้นต่อไปด้วยนะครับซึ่งก็จะส่งผลดีต่อฟุตบอลไทยนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยตอนนี้ก็มีอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาสมัยอยู่คาชิมะแอนเลอร์นะครับอย่างมาซาดะ อิชิอิซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยนะครับซึ่งทางจอร์จินโญ่นะครับก็หวังพัฒนานักเตะไทยนะครับให้มีศักยภาพดียิ่งขึ้นในการก้าวไปติดทีมชาติไทยในอนาคตต่อไปนะครับโดยจอร์จินโญ่นะครับสมัยเข้ามาคุมทีมคาชิมะแอนเลอร์เนี่ยก็เป็นคนดึงมาซาดะ อิชิอินะครับจากโค้ชฟิตเนสของทีมเข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนหรือว่ามือขวาของเขานะครับเมื่อปี 2012 นะครับหลังจากที่เขาเข้าไปคุมทีมคาชิมะแอนเลอร์ในเจลีกญี่ปุ่นในปีดังกล่าวด้วยครับเรื่องต่อมาก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการฟุตซอลไทยนะครับชุดทำศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย 2024 ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 17 ถึง 28 เมษายนนี้นะครับโดยล่าสุดครับเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับกองหน้าตัวเก่งของทีมฟุตซอลไทยเดี๋ยวใกล้ที่จะได้รับไฟเขียวจากสโมสรต้นสังกัดอย่างคอร์โดบาในลีกสูงสุดของสเปนนะครับให้กลับมาช่วยปรพักษ์โต๊ะเล็กไทยในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเพราะว่าสถานการณ์ของคอร์โดบาในการลุ้นหนีตกชั้นนั้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ขยับมาอยู่อันดับ 11 ของตารางคะแนนครับมี 30 แต้มจากการลงสนาม 25 นัดนะครับมีแต้มนำหน้าอัลซิราทีมอันดับ 15 ซึ่งอยู่ในโซนตกชั้นถึง 10 แต้มเลยทีเดียวครับหากคอร์โดบานะครับไม่แพ้ให้กับโมวิสตาอินเตอร์ในวันที่ 6 เมษายนนี้เนี่ยมูฮัมหมัดอุสมานมูซาก็จะคัมแบ็กกลับมาช่วยทีมชาติไทยในการล่าตั๋วฟุตซอลโลกสมัยที่ 7 อย่างแน่นอนนะครับสำหรับผลงานของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาในการเล่นให้กับคอร์โดบาฤดูกาลนี้ทำไปถึง 12 ประตูครับกับอีก 6 แอสซิสต์ซึ่งฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 นะครับจะฟาดแข่งกันในระหว่าง 17-28 เมษายนนี้ครับซึ่งทีมชาติไทยอยู่สาย A ครับร่วมกับเวียดนามจีนแล้วก็เมียนมานะครับโดยทัวร์นาเมนต์นี้จะคัดเอา 4 ทีมสุดท้ายนะครับไปแข่งขันฟุตซอลโลกซึ่งจะฟาดแข้งที่ประเทศอุซเบกิสถานนั่นเองนะครับสำหรับทีมชาติไทยเคยฟาดแข้งในฟุตซอลโลกมาแล้ว 6 สมัยติดต่อกันนะครับตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปี 2021 นะครับโดย 3 ครั้งล่าสุดเนี่ยสามารถผ่านเข้าไปถึงรอบน็อกเอาท์ได้อีกด้วยนะครับหากทีมชาติไทยผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกได้อีกครั้งก็จะเป็นการเข้าร่วมฟุตซอลโลกเป็นสมัยที่ 7 ติดต่อกันด้วยนะครับก็สามารถติดตามแล้วก็เชียร์พลพรรคโต๊ะเล็กไทยได้นะครับซึ่งจะแข่งขันกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันหรือความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับนี่ก็เป็นแป๊บคุยบอลที่หยิบยกมาพูดคุยกันเบาๆในวันนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยครับ